เอาล่ะก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับมาวันนี้ผมมีอะไรจะมานำเสนอนะครับวันนี้ผมจะมาเปิดแผงพวกนี้ให้ดูนะนี่ตามหาผีเสื้อสมุทรกันดีกว่าเว้ยวันนี้เหงานะครับมาเดี๋ยวหาเรื่องเสียตังค์กันดีกว่าก็นอกจากผีเสื้อสมุทรเนี่ยโอ้ยกูจะติดอ่างอีกแล้ว นอกจากผีเสื้อสมุทรเนี่ยมันก็มีอย่างอื่นให้หาเต็มเลยครับดูดิก็ของดีก็เยอะอยู่นะมันก็น่าเปิดอยู่นะแต่ข้างล่างคืออะไรเนี่ยโอ้โห กูยังจะหวังอีกแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดหาผีเสื้อสมุทรกันแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามาหาซื้ออะไรในร้านค้าดีกว่ารู้สึกว่าช่วงนี้มันอัปเดตใช่ปะของขายเยอะมากเลยครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านอะไรเนี่ย โห โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยโคตรแพงเลยสามพันเพชรโหมันคุ้มไหมเนี่ยไม่น่าไม่น่าไม่น่าซื้อสุดๆเลยครับ ไอ้ซินดี้นี้ทำไงถึงได้นะมันจะมาขายวันที่สี่เหรอ ใช่ปะเดี๋ยวรอดูกันนะครับ มา เดี๋ยวเราจะซื้อใน ไอ ดี หลักนะ ไอ ดี รองไม่น่าลงทุนนะครับลงทุนไปก็ไม่ได้เล่นนะเออมา เดี๋ยวเรามาเปิดของฟรีกันก่อนนะครับเดี๋ยว ไอ ดี หลักเราจะมา ช็อปกันดีกว่ามารับของพวกนี้ก่อน รับไปก่อนนะครับ อืม โหกูก็ไอกูก็ไอไม่เลิกเลยเฮ้ย มา ดูดิเปิด โอ้ยใครมียาแก้ไอบ้างขอหน่อย <laughs> นะ กินหมดสามขวดแล้วมา ในนี้มีผีเสื้อสมุทรเป้าหมายเดียวของผมคือผีเสื้อสมุทรนะครับไหนมาลองเปิดดูดิได้อะไรวะ โอ้โหผีเสื้อสมุทรต้องมาแล้วจังหวะนี้นะครับ โอ้โหลิลลี่สีเลือดไปข้ามนะครับไปเราไปเปิดแพ็คต่อไปกันดีกว่าโอเคมาแพ็คต่อมานะครับผมก็รับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูดิวันนี้นะเปิดทุกไอเดียมันจะได้ไหมผีเสื้อสมุทรหรือของดีของดีกว่าไอ้พวกข้างล่างก็ได้นะครับอะไรก็ได้ที่เป็น อีโว ไหนลองกดดูดินะครับผีเสื้อสมุทร โอ้โหมันกี่เปอร์เซ็นต์วะไอลิลิทเนี่ยข้ามนะครับไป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 หาเปิดอันอื่นดีกว่ามากูเปิดสี่รอบมึงจะได้ลิลิทสีเลือดสี่รอบเลยเหรอไหนมาดูที่กูขอท้าทายมึงหน่อยนะครับ เออ โหได้อควาเบลก็ยังดีนะมาลองกดดูดิผีเสื้อสมุทรนะครับอือหือ โอ้ยไดออนทำไมวะ โอ้ยข้ามต่อไปต่อเลยนะครับ โอเคมาเสร็จแพ็คนี้จะไปต่อ ไอ ดี หลักและ ไอ ดี หลักเราจะเปิดแบบสิบไปเลยนะครับให้มันรู้เรื่องไปเลยว่ากูจะไม่ได้จริงๆเราผีเสื้อสมุทรเฮ้ยกดไปดิโอ้โหกูได้ลิลิทกับ กับไดออนมาสองเลยนะครับไม่คิดจะออกอย่างอื่นให้กูเลยใช่ปะไปเราไป ไอ ดี หลักกันดีกว่ากูไม่ไหวแล้วนะครับรับของก่อนแป๊บนึงปะ เราไปถลุงเงินกันดีกว่าเว้ยมาตอนนี้เราก็อยู่ใน ไอ ดี หลักแล้วนะครับก็ ไอ ดี นี่มันจะเติมนะเติมแบบซื้อของเลยนะครับมาไหนมาดูก่อนซิเก็บครบหรือยังโอเค เราจะเปิดแบบสิบใบไปเลยนะโอกาสได้ก็จะเยอะขึ้นนะผีเสื้อสมุทรเนี่ยเรามาดูซิว่าเราจะได้ไหมนะครับ หื มร้านค้าอยู่ไหนด่วนๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูร้านค้าก่อนมีอะไรน่าช็อปอีกไหมนะครับอันนี้ลูกเต๋าซื้อแล้วไม่ต้องซื้อนะครับ อันนี้ถ้าทำเว้นน่าซื้ออยู่นะมันถูกมากนะครับสิบบาทเอง เออได้แพ็คเดียว มา อันนี้อะไรน่าซื้อไหมวะ วอลนัท ซื้อได้สูงสุดสองครั้งนะครับได้ต่ำสุดคือห้าร้อยเพชรใช่ไหม สูงสุดคือเท่าไหร่ห้า ห้า ยี่สิบห้า สองพันห้ามั้ง หรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ได้ซื้อมาสิ่งที่เราจะซื้อวันเนี้ย ก็จะเป็นนี่ครับตั๋ว ตั๋วรางวัลสิบเท่านะครับกดไปเลยซื้อซื้อซื้ออ่าโอเคเงินกูก็ปิวไปแล้วนะครับสามสิบห้าบาทเออช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อะไรนะมีของดีอะไรอีกไหมนะครับ ไอ้พวกนี้มีแต่ของถูกๆทั้งนั้นเลยเฮ้ย เอาอีกสักแพ็คดีไหมนะเฮ้ย สามสิบห้าบาทมีโอกาสได้เอลลินเลยนะ เอลลินเอลลินตังกูพอไหมเนี่ย เอลลินเอลลิน อ่ะเดี๋ยวซื้ออันนี้ด้วยเลยดีกว่าอ่ะซื้อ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  เอาให้หมดไปเลยอ่ะอ่าโอเคเผื่อกูจะปิดเอลลินแบบไม่ต้องทำเว้นนะครับอันนี้ที่จริงดีอยู่นะเลือกจี้ข้างล่าง S บวกเนี่ยคือมันเป็นจี้ dark นะครับดีอยู่แต่ว่าราคาค่อนค่อนข้างที่จะแรงไปหน่อยนะถ้าสักสามร้อยเนี่ยพอจะซื้ออยู่นะครับแต่ เจ็ดร้อยกว่านี่แพงไปนิดนึงนะเกมนะลดราคาหน่อยนะ <coughs> โอ้ย มา เราซื้ออะไรอีกวอลนัทน่าซื้อไหม คิดก่อนนะครับ ซื้อดีปะวะเฮ้ยอันอันนี้อันนี้น่าซื้ออยู่นะครับเผื่อผมได้แต่ของกูก็มีหมดเลยนี่ว่า จะซื้อเอาอะไรนะครับ ซื้อเอาอะไร โอ้โหอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คือการันตีอีโวเลยเหรอเท่าไหร่วะ ร้อยห้าสิบมั้งนะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้ตำนานเลยเหรอการันตีตำนาน โอ้โห สี่ตัวบนนี่ตัวไหนก็ได้ครับได้หมดแต่ผมเสียวไอ้อื่นๆเนี่ยและอื่นๆมันคืออะไรนะครับ ขายแพงจังวะไม่มีตังค์นะครับมาเดี๋ยวเราซื้อนี่ไปด้วยดีกว่าเนี่ยเผื่อจะได้ของดีนะแต่จี้ที่มันโชว์มากูก็มีหมดแล้วมาวันนี้เบ็ดเสร็จกูหมดไปร้อยนะครับ ร้อยกว่าบาทมั้งเออร้อยห้าบาทเออก็มาดูซิมันจะคุ้มค่าไหมนะกับ ไอ ดี หลักเราที่จริงแพ็คจี้นี่ไม่น่าซื้อหรอกนะครับแต่ผมเห็นว่ามันมันน่าซื้อดีก็เลยซื้อมานะเดี๋ยวมาดูซิ อ๋อมันอยู่ในอีเวนต์เดี๋ยวรับรับในนี้กันรับตัวละคร เดี๋ยวเราไปเปิดหาผีเสื้อสมุทรก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดหาเอลลินเราซื้อมาแพ็คหนึ่งแพ็คเอลลิน แบบ S บวกเลยนะ มีโอกาสได้นะครับ โอกาสได้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะได้โคตรยากเลยครับไปเดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่า ผมแนะนำให้ซื้อนะครับมันค่อนข้างคุ้มนะสิบเท่าเนี่ยดูดิ อย่ากดแรกหนึ่งเท่านะเว้ยเฮ้ย ดูดีๆนะครับอุตส่าห์ซื้อมาแล้ว อืม จะสับขาหลอกกูนะครับ กดไปเลยเนี่ยสิบวันเนี่ย กดไปนะครับเพชรห้าร้อยเพชรนะครับอย่ากดโดนห้าสิบนะเว้ย สองพัน เมตรนะครับลูกอมดาว อันนี้ก็ สองพัน <coughs> โอ้ยเดี๋ยวนี้เก็บไว้ก่อนดีกว่า เอาเอ้ยไอ้เหี้ยกดเกือบเกือบเกือบ มา ต่อไปโอ้โหเอามาแบบจัดเต็มเอาไว้อัพ เอส บวกนะครับ แล้วกดพันเพชรไป โอ้สามสิบห้าบาทได้ของแบบนี้โคตรคุ้มเลยครับ แล้วสองอย่างใช่ไหมมาเรามาเปิดเลยผีเสื้อสมุทรเนี่ย มาแน่นะครับ ตั้งสิบแพ็คมึงจะไม่ออกเชียวเหรอไหนดูซิวันนี้วันของกูหรือเปล่าไอดีหลักมันชอบซวยนะครับวันเนี้ยขอเป็นวันมงคลของกูเถอะกดไป โอ้โหได้แต่อะไรวะเนี่ยโอ้โหได้อีโวตัวหนึ่งอันนี้อะไรเก่งไหมเนี่ย โอ้โหเอฟเฟกต์พื้นที่สวนผีเสื้อเห็น skill อยากปาทิ้งแล้วนะครับ คุ้มเงินไหมแต่ได้เพชรเยอะดีนะครับอืม ได้เพชรเยอะดีได้เพชรเยอะดี ไว้ก่อนแล้วกันวะ มาเรามาเปิดไอ้ที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะ เมื่อกี้กูซื้ออะไรมาบ้างนะครับ หมดเงินไปเยอะหน่อยนะเมื่อกี้อ่ะ เอลลินไอพรีเมียมเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะครับเรามาเปิดจี้ก่อนดีกว่า อืม ไหนดูซิมัน มันจะมีอะไรดีๆให้เราใช้บ้างนะเปิดทีละกล่องดีกว่าไม่อยากเปิดหมดนะครับ โอ้โหจี้แปดปีที่แล้ว เฮ้ยเอ้ยสลับหลุมสลับหลุมเฮ้ยสลับหลุมดีอยู่เฮ้ยเฮ้ย กูไม่มีพอดีแล้วอุ้ยอะไรเนี่ย ไปไม่ขายเฮ้ยยังไม่มีโหเผื่อได้ใช้เอาไปใช้กับ เจ Wall นะครับ แต่ว่ามันต้องจ่ายตังค์นี่หว่าใช่ปะโอ้โหไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่ใช้ขายทิ้งนะครับ โอ้โห ไอหมีนี่มากล่องสุดท้ายแล้ว โอ้โหสลับหลุมมาสองอันทำไมโอ้โห สลับหลุมในนี้มันขายเท่าไหร่ผมเห็นมันขายนะห้าหมื่นห้าเลยนะเว้ยเฮ้ยประหยัดได้เยอะนะ มา เดี๋ยวเรามาเปิดสุดยอดแพ็กกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมมีรวมการ์ดอีกเดี๋ยวเราไปรวมต่อนะครับวันนี้ผมตั้งใจมาเสี่ยงดวงโดยเฉพาะเลยเออ ไอดีหลักผมก็อย่างเงี้ยแหละดวงโคตรห่วยเลยครับแต่ไอดีรองแม่งได้แต่ของดีๆมา กดเลย เอลลินแบบไม่แบบไม่ต้องทำเว้นนะครับมาแน่กดไปเลย หุยโอ้โหไวลูน่ามีแล้วและตัวโคตรเก่า โอ้โหเอ้ยเล่นไม่ได้แล้วสามสิบห้าบาท สรุปผลประกอบการวันนี้นะครับเจ๊ง หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับไปเดี๋ยวเราไปรวมการ์ดต่อกันดีกว่าป่ะอ่าโอเคเรากลับมากับ ไอ ดี รองเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับเอลลินนะที่ยังไม่ได้รีวิวให้ดูไม่ใช่ผมไม่อยากรีวิวนะที่จริงจะลงคลิปรีวิววันนี้แหละแต่มันเกิด ปัญหาผิดพลาดครั้งใหญ่ของเกมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันคืออะไรนะเกมเด้งนะครับเล่นไม่ได้เลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรวมเสร็จเดี๋ยวกดเล่นให้ดูนะครับว่าเป็นไงเกมเด้งอ่ะมา วันนี้รวมเราก็มีรวมยี่สิบคู่นะครับเดี๋ยวกดไปดูซิยี่สิบคู่เราหวังแค่ หวังแค่โอ้โหตัวบนนี้คือไม่น่าเล่นสักตัวเลยมันเล่นไม่ได้เลยนะครับ ไกอานี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย <laughs> เล่นไม่ได้แบบมากๆนะครับ เอ่ออเอลิเซ่ก็ไม่ได้อนูบิสก็เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้ไหนลองมาดูซิว่าเราจะรวมได้อะไรนะครับกดไปเลยยี่สิบคู่ กูจะเจ๊งหมดเลยหรือไงวะ โอ้โหดาร์คลูเซียมาแล้วเจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับ กดไปเดี๋ยวดูก่อนมันได้อะไรบ้างเนี่ย โอ้โหรีมัสมาด้วย โอ้โหถ้าผมรวมไม่ได้รีมัสนี่มันกระทืบผมได้เลยครับไปกดไป โอ้โหเอ้ยโอ้โหเพิ่งจะพูดมันมาเลยนะครับแม่งตัวยอดฮิตจริงๆ อืม วันนี้เหมือนจะเจ๊งว่ะ เมอร์คิวรี่นะครับก็จะอยู่สามตัวแน่แหละ รวมมันเนี่ยคิดว่าแล้วยี่สิบคู่ก็จะได้แค่นี้แหละ ผู้เล่นใหม่ผมว่าไม่ต้องรวมหรอกเปลืองทองนะครับอันนี้ผมมีทองเยอะเฉยๆผมเลยมารวมเล่นนะ แต่ถ้าผู้เล่นใหม่อ่ะ เอาทองเอาการ์ดไปทำอย่างอื่นเถอะครับ <laughs> ถ้ารวมนี่คุณ คุณเอาตัวพวกนี้ไปคุณก็สู้ไม่ได้คุณไปเก็บ เพชรเก็บอะไรทำอีเวนต์ดีกว่านะครับ การรวมการ์ดใน จี เอ็ม มันขี้งกมากเลยนะมันเอาตัวพวกนี้มามันรู้หรือเปล่าว่ามันเล่นไม่ได้เลยนะครับบางทีตามกระแสนิดนึงนะ จี เอ็ม นะผมบอกนะเอาตัวที่มันพอเล่นได้มาให้รวมหน่อยนะครับถึงจะใส่เปอร์เซ็นต์มายากๆก็ได้แต่อย่างน้อยเอาตัวที่มันเล่นได้จริงๆอ่ะมาหน่อยนะครับ ไม่ใช่แบบเอาตัวแบบดูดูคุณดูบนนี้เล่นได้สักตัวไม่แน่โท โอ้โหกูก็รวมได้แต่ของกากๆรู้อยู่ว่ากากแต่ก็ยังจะรวมนะครับ มา โอ้โหอนูบิสอนูบิสไม่มานะครับผมอยากได้อนูบิสสุดแล้วในเนี้ยอนูบิสเป็นตัวที่ใช้จี้น้อยที่สุดแล้ว แต่กูมีไอ้นี่นี่หว่าเอลลินกูจะเอาอนูบิสมาทำไมวะ <laughs> เอลลินเก่งกว่าเยอะนะครับ ไม่ได้ปะวะ เวลาใครเติมแล้วได้ของเกลือเนี่ยผมแนะนำอย่ากด refund นะครับ <laughs> โดนแบนนะเว้ย <laughs> กด refund ก็โดนแบนมา มา มาจะหมดแล้วยังไม่ได้อะไรดีๆเลยตัว อีโว อ่ะ โอ้โหดูดิได้อยู่สามตัวเนี่ยรวมมาดาร์กอะไรนะลูเซียเมอร์คิวรี่แล้วก็รีมัส โอ้โหได้กันอยู่สามตัวผัดไปผัดมาเปอร์เซ็นต์พวกมึงเท่าไหร่วะเนี่ยอยากได้อย่างน้อยสามตัวนี้ออกหน่อยเอลิเซ่ ไอไกอาอนูบิสพวกเนี้ยออกหน่อยนะ ถือว่าเมตตากูบ้าง ไอสัตว์กูเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะเว้ยของเกมเนี่ย โอ้เล่นมาตั้งนานอุดหนุนก็หลายบาทอยู่นะแต่ช่วงนี้ไม่ได้อุดหนุนเพราะตังกินข้าวยังไม่มีเลย <laughs> มาคู่สุดท้ายแล้ว ถ้ามีตังก็ว่าจะเติมเอาตำนานอยู่นะ โอ้โหซีโร่มาได้สี่ตัวอยู่นะครับก็เมอร์คิวรี่ดาร์คลูเซียซีโร่แล้วก็รีมัสเออ เนี่ย ผมเอาไปเล่นแล้วนะครับแต่มันเล่นไม่ได้ดูเดี๋ยวผมกดให้ดู เอาห้อง สอง เอ็ม แล้วกันนะครับเพราะผมรู้อยู่ว่ามันเข้าไปแล้วมันจะเด้ง หมุนก่อน เอลลิน ไปเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยเอาดานใหม่นี่แหละ แล้วคุณดูปัญหาที่ผมเจอที่ผมยังไม่ได้อัดคลิปรีวิวสักทีมันเป็นซะอย่างนี้แหละครับดูนะ เดี๋ยวเราหาคู่เจอกัน ขอให้เจอบอทแล้วกัน ยังไงเราก็แพ้ครับตาเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่มันเจอรี่ร่างขาวหรือเปล่าเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อืม ดูนะเลือกการ์ดเสร็จปุ๊บ ตาผมทอยปุ๊บ
คนที่สอง
เรียบร้อยเด้งนะครับ รอดู ไม่ต้องผมทอยหรอกมันทอยก็เด้งแล้วแหละ ดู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 นานโอ้โหเกม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูใหม่เดี๋ยวค่อยดูใหม่ เข้าไปก็เด้งออกเหมือนเดิมครับดู เฮ้ยไม่ใช่คอมผมกากนะเว้ย คอมผมแรงอยู่นะ นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ นะเว้ย ไอ ห้า นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ <laughs> ไม่ได้แรงอะไรหรอกก็พอใช้ได้ ไอ ห้า นะครับ Gen เก้า แรม สิบหก กิกเลยนะเว้ย Storage หนึ่งเท ไม่แรงมันมันก็ไม่ได้ช้านะคอมผม แต่ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ คือมันเป็นที่ไหนแต่ผมเล่นในมือถืออะ ผมเล่นในมือถือมันไม่เด้งนะ อ่า อ่าเดี๋ยวโชว์ skill ไปโอ้โห ดูดดีจังวะเฮ้ย โดดดีจังเอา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 ไว้นี่แล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งเด้งนะ ขอโชว์ skill เป็นหนึ่ง step ก่อน อย่าเพิ่งเด้งนะเว้ย ชิบหายแล้ว โอ้โหกำลังจะต่อ combo นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปเพื่อเพียงเท่านี้นะครับผมผลผลผลประกอบการวันนี้ก็เจ๊งไปที่เรียบร้อยแล้วครับอยากได้เงินคืนอยู่แต่ไม่เป็นไรเราเปิดเพื่อความสนุกสนานนะถือว่าสนับสนุนเกมไปร้อยกว่าบาทเองนะครับเออโอ้โหเดี๋ยวอาทิตย์หน้ากูก็ร้อยกว่าบาทอาทิตย์หน้ากูก็ร้อยกว่าบาทอีกสรุปแม่งหมดเป็นพันเป็นหมื่นนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แหละครับใครเติมแพ็คตามผมมาสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับว่าได้อะไรกันบ้างโอเคสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวผมไปแก้เกมมาก่อนนะให้เกมมันเล่นได้เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวใหม่ให้ดูพร้อมจี้นะครับ จี้สองจี้เลยว่ามันดียังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายนะทุกคน